อ่าสวัสดีค่ะมื้อนี้เด้อค่ะมาเบิ่งกันกล่องสีแดงๆที่ถืออยู่ในมือนี่มันเป็นอีหยังอุ้ยเขาเอิ้นว่า Click plus เด้อค่ะ มันสุดยอดขนาดใดเพราะว่า Click plus เนี่ยคนที่มีปัญหาเรื่องมดลูกในผู้หญิงเฮานี่ต้องฟังไว้เด้อค่ะต้องซื้อไปใช้เพราะว่าอีหยังเจ็บท้องประจำเดือน ช่องคลอดบ่กระชับมีตกขาวน้องมีกลิ่นอุ้ยสารพัดปัญหาของผู้หญิงอย่างเฮาเนี่ยนี่ครูโยจะบอกเลยว่า Click plus กล่องนี่กล่องแรกก็เห็นผลแล้วค่ะบ่ต้องถึงกล่องแล้วค่ะแค่ แผงแรกเนี่ยโอ้โหคนที่บ้านนี่ก็ทักเลยเด้ว่าห่วยเจ้าไปเฮ็ดอีหยังมาคือปานผู้สาวแรกรุ่นแท้ป๊าดมันดีขนาดนี้นะคะ เพราะว่าฉายามันกับแมนคือกันได้มันมีฉายาอยู่นะคลิ๊กพลัสเนี่ยผู้ใดกินแล้วเด้อสิสวยกว่าเก่าขาวกว่าก่อนอ่อนกว่าวัยนมก็ใหญ่กว่าเก่าเอ่อสนใจก็ทักมาโลดเด้อค่ะ ยินดีให้คำแนะนำมันดีเลิศประเสริฐศรีอีหลีนี่ อยากมาเว้ามา confirm บ่ได้มาตั๋วมาต้ม มันของดีของสุดยอดของที่มีประสิทธิภาพก็บอกต่อแค่นั้นล่ะค่ะ สนใจก็ฟ้าวทักมาได้อค่ะ ผู้ใด บ่ทักมานี่สิพลาดพลาดเลยค่ะพลาดของดีคลิ๊กพลัสเด้อค่ะคลิ๊กพลัส